วันนี้คุณพ่อคุณแม่สามีพาไปดูสถานที่จัดงานรวมญาติ
ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกคนไปดูสถานที่รวมญาติกัน เนื่องจากคุณแม่บอกว่าเราเนี่ยแต่งงานเข้ามาแล้ว ก็เลยอยากแนะนำลูกสะใภ้คนนี้ให้กับทางญาติของคุณพ่อคุณแม่ได้รู้จักกัน วันนี้ก็ได้นัดกับทางร้านเข้ามาดูสถานที่กันค่ะสำหรับที่จัดงานที่คุณแม่ดูไว้ก็จะเป็นร้านอาหารนี่แหละค่ะ แต่ก็จะมีห้องใหญ่ไว้รับรองแขกด้วยซึ่งที่นี่ก็ไม่ไกลจากบ้านคุณแม่เท่าไหร่นะคะ
ซึ่ง
แขกของเราก็จะประมาณเกือบ30 คนนะคะ ก็จะใช้ห้องนี้เนี่ยแหละค่ะรับรอง วันนี้ก็จะมาดูห้องค่ะ แล้วก็มาจัดลำดับการนั่งของแต่ละโต๊ะ
ญี่ปุ่น
เขามีความละเอียดแล้วก็ใส่ใจมากๆเลยค่ะ การเชิญแขกมาแต่ละทีก็ต้องดูลำดับการนั่งโต๊ะว่าควรจะนั่งตรงไหน ส่วนเรากับแฟนก็มีหน้าที่แค่ฟังแล้วก็ดูเฉยๆค่ะเพราะคุณพ่อคุณแม่จัดการให้ทุกอย่างเลยค่ะ ร้านที่เรามาดูก็จะเป็นร้านค่อนข้างญี่ปุ่นจ๋าเลยค่ะ ทั้งของประดับตกแต่งแล้วพื้นเนี่ยก็จะปูด้วยเสื่อทาตามิค่ะ การตกแต่งทั้งในร้านและนอกร้านก็จะให้ความรู้สึกเหมือนอยู่ในยุคญี่ปุ่นสมัยก่อนเลยค่ะห้องที่เราเห็นตอนแรกเนี่ยยังไม่ได้มีการจัดเก้าอี้แต่อย่างใดนะคะ
และห้อง ตอนนี้ก็กำลังปรึกษากันค่ะว่าจะเอายังไงดี แต่หน้าที่นี้คุณพ่อคุณแม่จัดการให้ทุกอย่างเลยค่ะ
ครั้งนี้ก็จะเป็นการเจอญาติของคุณพ่อคุณแม่พร้อมเพรียงกันนะคะ
ก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ประหม่ามากๆเลยล่ะค่ะ
แต่เรารู้สึกขอบคุณคุณพ่อคุณแม่มากๆที่ให้เกียรติเรามากขนาดนี้ขอบคุณญาติของคุณพ่อคุณแม่ด้วยเช่นกันค่ะเพราะว่าบางคนเนี่ยอยู่คนละจังหวัดเลยนะคะ
และ ค่ะ
แต่เขาก็ให้เกียรติที่จะมาในงานเลี้ยงต้อนรับของเราค่ะการได้แต่งงานเข้ามาในครอบครัวนี้ก็รู้สึกโชคดีมากๆเลยค่ะโชคดีเรื่องแรกก็คือมีสามีที่ดียังมีคุณพ่อคุณแม่และญาติพี่น้องเขาใจดีแล้วก็เอ็นดูเรามากขนาดนี้ด้วย
การ ค่ะ แล้ว
ผลลัพธ์ของวันนี้ลำดับการจัดโต๊ะก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ หลังจากนั้นก็จะมาซื้อของขวัญเล็กๆน้อยๆนิดนึงค่ะทุกคนขวัญคุณพ่อคุณแม่บอกว่าอยากให้เราเลือกเองค่ะเราไม่รู้ว่าควรที่จะเอาอะไรเป็นของขวัญให้ดีก็เลยเลือกเป็นตะเกียบ
ของ เรา เพราะว่าเป็นสิ่งที่ทุกคนน่าจะมีโอกาสได้ใช้มากที่สุด